ครับสวัสดีครับ ผมชื่อนายนนทวัฒน์เมฆโพนะครับ แผนกช่างอิเล็กทรอนิกส์ วิทยาลัยการอาชีพขอนแก่น ชั้น ปวช สาม วันนี้ผมจะมาทำการเปิดปิดไฟผ่านโทรศัพท์ด้วยบอร์ด Node MCU อี เอส พี แปดสองหก ครับผม
ครับผม เรามาค้นหา Blynk นะครับผม เว็บแรกนะครับ กดเข้าไปเลย เรากดตรงที่ Start Free นะครับ
Template
Template นะครับ กดไปเลย
New Template
New Template นะครับ กดเลยครับ เราจะเรามาใส่ชื่อนะครับ นนทวัฒน์นะครับผม ฮาร์ดแวร์เราผมใช้ อี เอส พี แปดสองหกหก นะครับ ใช้เป็น Wi-Fi นะครับ เรากดคลิกคัดลอกนะครับ หนึ่งครั้ง Data Stream นะครับ New Data Stream นะครับ กดเข้าไปเลย Visual Pin นะครับ
ใส่ชื่อ
ใส่ชื่อนะครับ Data Type นะครับ กดเข้าไปเลยครับ
อืม
ค่า default เป็นศูนย์นะครับ Web Dashboard นะครับ เลือกสวิตช์นะครับผม ตั้งค่านะครับ เลือก Data Stream นะครับ สองห้าห้า เซฟครับ กดเซฟเลยครับ เสร็จแล้วเข้ามาใน Arduino นะครับ เลือกบอร์ดนะครับ เครื่องมือครับ
พอร์ต
คอมห้านะครับ
งาน
เพิ่มไลบรารีนะครับ จัดการไลบรารีนะครับ รอสักครู่ครับผม Blynk ค้นหา Blynk นะครับ Blynk Store นะครับ ไปที่ไฟล์นะครับผม กดตัวอย่างนะครับ ลงมาครับ กดคำว่า Blynk นะครับ Blynk Edit Edit อี เอส พี แปดสองหกหก กดเลยครับ ผมจะได้โค้ดออกมานะครับ ครับผม โค้ดที่เราคัดลอกมานะครับ เราเอามาใส่ในบรรทัดที่สอง แล้วก็ที่สามนะครับ Setup นะครับ ใส่ pin mode นะครับ ดี ศูนย์ เป็น output นะครับ ตรงนี้ ครับผมตรงนี้นะครับ เราจะเขียนโค้ดเพื่อรับสถานะนะครับ ครับ ดี ศูนย์นะครับ ต่อไปนะครับ
Value ดิ
มาครับ ดี ศูนย์
เสร็จ
ครับผม
ตรวจโค้ด
กดตรวจโค้ดนะครับ รอสักครู่ครับผม ครับผม เสร็จแล้วนะครับ เรากดอัปโหลดนะครับ กดเลยครับ กดเลย รอครับ รอ
มันบ่มีท่าหนึ่งว่าท่าหนึ่งมันสิยอดแล้วบ่
เสร็จสิ้นแล้วครับ ต่อไปผมจะมาลองทำลงบอร์ดนะครับ
ครับต่อมานะครับ กดที่ Add New Device นะครับ กด Connection นะครับ เชื่อมต่ออุปกรณ์นะครับ กด Bing นะครับ เชื่อมต่ออุปกรณ์ รอนะครับผม เรากดอุปกรณ์ที่ให้บอร์ดเชื่อมต่อนะครับ รอนะครับผม รอก่อนนะครับ เปลี่ยนชื่อได้ครับผม ผมเอาแค่นนทวัฒน์นะครับ กดไปเรื่อยครับผม โอเคครับ เรากดตรงรูปประแจนะครับผม ข้างบน แล้วกดส่วนใดก็ได้ครับของตาราง แล้วกด connect to เลือก button นะครับ เมื่อกี้ เลือกสวิตช์นะครับ เปลี่ยนเป็นสวิตช์ย้อนกลับนะครับ ครับต่อไปเรามาลองดูกันนะครับ ว่ามันจะสามารถติดหรือไม่ ครับผม เปิด ปิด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  ครับผม ติดนะครับผม ครับผมสำหรับในการทำคลิปเปิดไฟและปิดไฟผ่านโทรศัพท์ด้วยบอร์ด Node MCU อี เอส พี แปดสองหกหก ก็เสร็จแล้วนะครับ ขอขอบคุณครับ